สวัสดีครับ มีเข้ามาเพิ่มอีกสองนะครับ อ่า นี่ครับ มีมาเพิ่มอีกสองจะเป็น ห้าสิบ อาร์ นะครับ หมุนขวาตัวนี้สีเงิน ตอนนี้ตัวนี้กิ๊กเสียงโมเรียบร้อยนะครับ อ่า อ่า ตัวนี้เนาะ โมเรียบร้อยนะครับ แต่งเรียบร้อย เข้ามาสีเงินนะฮะ แล้วก็ ดำทองอีกตัวหนึ่งครับ อ่า ดำทอง เข้ามาสองตัว เพิ่มมาอีกสองตัวเป็นหมุนขวานะครับ ก็ ห้าสิบ อาร์ เหมือนกัน ห้าสิบ อาร์ เหมือนกัน อันนี้ก็โมมาเรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของกิ๊กเสียง สะใจ ไม่ต้องโมเพิ่มนะครับผม ตัวนี้ ตอนนี้มีเข้ามาแค่สองตัว อย่าลืมนะครับ หมุนขวา ห้าสิบ อาร์ จะมีอยู่ นี่ฮะ สีเงินกับดำทอง นี่ เอามาพร้อมกัน ส่วน สีเขียวเนาะ เขียวมีเขียวไหมครับ สีแดง รอนิดนึง เดี๋ยว เข้ามาแน่นอนครับ นะนะท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ ร้าน VIP Fishing ครับผม ขอบคุณครับ